อ่ะหน้าจอแรกมันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยคนไข้มีอาการปวดตรงนี้เนาะจิ้มเข้าไปบางโรคมันอาจจะไม่ได้มีทุกโรคขนาดนั้นให้เราดู
อยู่หนาหันเลย
ใกล้เคียง
ว่า มันใกล้เคียง
บริเวณใช่ค่ะ
อันนี้คือน่าจะเป็นเทนนิสนะ ค่ะ อ่ะกดเทนนิสนะคะเป็นมานานยังคะ
เดือนหนึ่ง
อ่ะ chronic นะคะ ตอนแรกทีนี้
100%
ก่อนที่จะกดอ่ะให้มาดูก่อนว่าคนไข้คนนี้มีจุดไหนบ้าง
จุดไหน เช็คจุดค่ะ
ตรงนี้เจ็บ
หนึ่ง
ตรงนี้ก็เจ็บ
สองตามลายของเทนนิส elbow
อันนี้ก็เจ็บ
สาม
อันนี้ไม่แล้วค่ะ ไม่ละ
แป๊บนึง
อันนี้เจ็บแรงกว่า
แป๊บนึงนะขอดูแป๊บนึง
ทำไมมือแข็งจัง
เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหม
เหมือนคนไข้ว่าอันนี้ไม่เจ็บ
ตรงนี้เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
คนไข้ไปเอาแขนนี้ทำอะไรมา
ก็คือตามลายของ tennis elbow ก็คือ1 2 3ลายกล้ามเนื้อนะคะ
สาม บวกหนึ่งเป็นสี่
ใช่ถูกต้อง
โอ้พี่โมเก่งอ่ะ
เป๊ะไหมสแกนหนึ่งรอบ
ฉะนั้นแล้วเป็น4 จุดถูกไหมคะ4จุด
นักเรียนคุณภาพ
จุด
จำได้แค่วันนี้
chronic ให้เพิ่ม intense เป็น
100% ค่ะ
ร้อย
ถูกต้อง
เฮ้ยมันสอบเลย
แค่นี้เนี่ยเสร็จแล้ว
เลิศ
ไม่ต้องปรับอะไรพี่ได้กี่อันนั้นละกี่
อันนี้จะเริ่มแล้วเหรอหรือเริ่มหรือยัง
ไปก่อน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 
จุดแล้วเมื่อกี้
มันไม่ต้องเหยียบเหมือนเครื่องอันนั้นใช่ไหม
โอ้ยแม่นุ่น 26 เอง
อันนี้ใช้ hand syringe
26 เองเหรอ วันหนึ่งทำสามรอบเลย
ถ้าจะยกเลิกก็กดที่มือ
กดครั้งเดียว ครับแล้วก็กดที่มือครับอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะมันไม่ได้สะท้อนอะไรขนาดนั้น
ไม่เป็นไรดู
อ๋อโอเคไม่ใส่งั้นนะ
เอาเขาจะสแกน
นี่
อ่ะเดี๋ยวเขา
ทีเนี้ย
นะกดตรงนี้นะ
จะสแกน
กดค้างตลอดเลยเหรอคะหรือ
กดคือเริ่มใช่ไหมคะ
ครั้งเดียว
ว่ากดทีเดียว
ไม่ต้องกดค้าง
ใส่ก็ได้
อ๋อ
ครับกดครั้งเดียว
ถ้าเขาไม่ยกหัวมันไม่ได้กระจาย
อันนี้คือกดครั้งเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
กดครั้งเดียวตอนนี้สแกน
เวลาก็จะเริ่มเดินนะครับ
แอเดียให้มัน
มูฟไปเรื่อยๆได้เลย
ไฟแรก
สังเกตว่ามันแต่ละจุดมันจะตัดอีก
อ๋อพอมันตัดปุ๊บเราก็ย้ายไปจ่อแล้วก็กดอีกรอบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ถ้ามองจากกล้องจะเห็นแสงเลเซอร์นะครับ
ใช่
อืม
แต่นั้นเป็นไกด์แสงไกด์เนาะค่อย
แสงมันไปกล้องได้นะโมพี่เขาบอก
เอาเหรอให้
ให้ปิด
อ๋อไม่ครับไม่
อ้าวเหรอ
ไม่
มันไม่เป็นอะไรใช่ไหม
กระเจิงครับ ครับแต่แสงมันจะมองผ่านกล้องได้
ไหนอ่ะ
มันจะเป็นแสงสีขาว
นี่ไงแสงขาวๆ
อ๋ออ๋อ เออ
เอาโค้ดไม่ใส่เหรอ
ก็เขาบอกว่ามันไม่กระจาย
ไม่กระจาย
ก็ระวังถ้าแบบมันป้องกันการอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับการใส่แว่น
อย่ายก ห้ามยกค่ะ
ห้ามยก
แต่ก็คือถ้าการรักษาก็
อันนี้คือ
ใส่
เออเรา
จุดแรกยังไม่ลดลงใช่ไหมคะอันนี้
ยังค่ะเนี่ยแล้วมันก็ยังเป็น4 จุดอยู่
อันนี้อยู่สแกนอยู่ อยู่สแกนอยู่
เดี๋ยวสังเกตว่ามันจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดมันจะหมดเอง
อันนี้เราไม่ได้กดใช่ไหมคะเราสแกนเฉยๆอ๋อ
ไม่ได้กดครับ
กดครั้งเดียวแล้วมันก็ทำงานไปโมแล้วมันจะตัดทีนี้
โอเค
ไม่ต้องเหยียบเหมือนอันเก่าเรา
อยากลองจัง
นี่หมดแล้ว
อ๋อจอดแล้วจอดแล้วทีนี้
เลเซอร์
จาก4เหลือ
เป็น V
สาม
สามทีนี้เราก็มา
แล้วครับตอนนี้
ทีนี้จะ
ทีนี้
ใส่จุด
รักษาละ
มาดู
ที่เราจะ
passive ครับ
เอาปากกา mark ไว้ได้ไหม
ไม่ได้
มาไม่ได้
ไม่ได้มันจะดูดแสง
นิดนึงนะพี่
เดี๋ยวนะไม่ยังไม่ถึงเขาเลย
มันลึกนะ
เช็คนิดนึง
นะคะ
ถูกไหม
แม่ทำเอง
ทีนี้เวลาทำ
อะไรเงี้ย
ตรงนี้นะ
แม่จ่อเอง
เออนั่นดิทำเองได้ไหมทำเองได้ไหมเนี่ย
ได
ทำเอง
้
เออมันเล่นคนเดียวดีกว่า
ก็ได้เดี๋ยวจะมาทำเอง
เออเออง่ายง่ายกว่านั้นอีกนะ
เออเนาะ
RF อ่ะ
ไม่เราก็เซตไว้แล้วเราก็บอกอาจารย์จอ
RF มันใช้ยากเพราะมันต้องแบบ
เออ
แนบแผ่นอะ
ใช่
เออใช่ใช่
อันนั้นพี่ไม่ได้เรียนเลย
เขายังไม่เอาไปนะแม่
มันเลยแบบใช้ยากนิดนึง
เออพี่ว่ามันยาก
ร้อนร้อน
เออ
กลัวมันดาด
อันนี้ไม่รู้สึกอะไรนะ
ง่ายดีนะไม่เมื่อยไม่ต้องขยับเยอะ
ใช่
ไม่เราก็บอกคนไข้ถือไว้ค่ะ
ติดแขนคนไข้ไปเลยถือไว้นะคะเดี๋ยวทำมันนี้ก่อน
เลิศ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มันต้องไม่รู้สึกร้อนอะไรใช่ไหมคะ
อย่ายกเล่นนะคะ
ใช่ มีรู้สึกตื้อๆบ้างไหม
มีอยู่ค่ะ
เออ ที่มีความรู้สึกตื้อๆอันนี้แหละมันเป็นข้อดีของเขาที
ก็รู้สึกว่ามันถูกกระทำอ่ยู่นะ
เราไม่ต้องแบบมากังวลเรื่องจะ burn ไหมจะไหม้ไหมจะกังวลอะไรไหมนี่
อืม
ไม่ burn แน่นอนใช่ไหมคะ
แหละเป็นข้อดี ข้อดีของเขา
ไม่ burn แน่นอนใช่ไหม
ไม่ burn แน่นอน
ไอเนี่ย
ก็คือขายมาก็ไม่เคย
เป็นห่วง เป็นห่วง ไม่ขึ้นไปดูคนไข้มาก็เลยหายไปค่ะตอน
มันมีเครื่องอันเครื่องของเราใช่ไหมที่ burn ที่คนไข้ burn
เรื่องอะไร
ตอนนั้นมีใครเจาะคนไข้แล้ว burn อ่ะ
เครื่องเลเซอร์เหรอ
ไฮเลเซอร์ไอตัวดำๆอันนั้นของเอ็นลับ
ใช่ใช่ใช่ไฮเลเซอร์ไอตัวที่เรามีอยู่ ตัวที่เอาไปอยู่กับอาจารย์ตอนเนี้ยอันนั้นน่ะ
ของเอ็นลับเลย ไหมไม่รู้
ไม่
PTL
BTL
BTL
BTL เราไม่เคยซื้อของที่
เอ็นลา
มั่วแล้ว
นี่นี่
เอ็นลาไม่มีร้อนนะคะ
อ้าวเหรอ
burn เนี่ย burn เป็น
burn เหรอ
ปวดไหม
ตุ่มขึ้นมาเลยที่อันนั้นนะ
เป็นเม็ดเลย
เอาเหรอเป็นตุ่มขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละค่ะ
แต่ว่าอันนั้นน่ะพี่โจใช้รักษานี่ด้วยนะ
ถ้ามันร้อน
แผลกดทับ
emission ของเขามันคือ continue
เออมีรักษาแผลกดทับ
ตอนนั้นน่ะพี่โจให้เฟิร์สรักษาแผลกดทับคนไข้สองชอ
อืม
มันก็หายจริงๆนะหมายถึงว่าขอบ
อืม
กระตุ้น healing
มันตื้นขึ้นอ่ะ
มันตั้งโปรแกรมเป็น
ค่อยๆแบบ
มันเป็น chemical technique
แผลกดทับเลยล่ะ
มีโปรแกรมไหมคะมีไหม
มันตั้งโปรแกรมเป็นแผลกดทับเลยค่ะ
อืม
มีอะไร
มีโปรแกรม
ของเรามีโปรแกรม
แผล
แผล
ให้หมดเลย
แผลกด
ใช่ไหม
healing อ่ะเป็นแบบ
ทับไหม
แผลก็ biostim เนี่ยค่ะเออ
healing เออใช่
อ๋อ
เราก็เข้าไปแบบ biostim ได้เลย
แล้วก็มากดดูเลยว่ามีโรคอะไรบ้างแล้วก็
ไม่ biostim เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับแผลอยู่แล้ว มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะตั้ง
อืม
area แผลเท่าไหร่มันก็จะคำนวณให้เราเลยไม่ต้องมาเลือกโรคเพราะว่า
อ๋อ
อินเทนนี่ต้องใส่
มันเป็นเฉพาะ
เป็นแผลอยู่เฉพาะ
ใช่ไหมคะ
แต่เรา
ใช่มันเป็น
แผล
เป็นแบบ
แผลอยู่แล้ว
ใช่ตอนนั้นเฟิร์สก็ใส่แค่
สแกนหรือแบบนั้นแผล
แผล
ปกติ
ตาราง
เหรอ
แผลสด
เซต
ถ้าแผล
ใช่ค่ะ
ไหมหรือว่า
เล็กก็ใช้อันนี้ถ้า
แผล
ต้องแผลยังไง
แผลใหญ่ก็ใช้อันนี้
แบบแผลเลือดเลยอ่ะแผลกดทับอ่ะ
ใช่แผลกดทับ
คือทำไปปุ๊บมันก็แบบแห้ง
ได้ทุกแผลแบบทุกแบบเลยใช่ไหมคะถ้าใช้อ่ะ
ได้ทุกแผลที่ไม่ ติดเชื้อ
แผล
ยกเว้นแผลติดเชื้อใช่
ใช่ใช่
แค่
แผล
แล้ว
นั้น
นี้เราก็
ก็แผลต้องรอให้เลือดหยุดไหลแล้วเท่านั้น
อ๋อโอเคน่าจะต้องหมออนุญาตอีกทีไหม
เว้นเว้นนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่
หนึ่งเซน
ต้องถามหมออีกทีป่ะ
เขาจะไม่ให้ contact อยู่แล้วถ้าแผลเพราะว่าติดเชื้อ
แผลหนึ่งเซนใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เว้น
เราก็สแกนเหรอคะ
สแกนเอา
ใช่ค่ะเราจะไม่เน้นเจาะนะแผลเพราะว่าตามขอบมันจะไม่ได้เราต้องเอาคุม
สแกน
อ่ะอยากให้มันได้คุม
ให้ได้มากที่สุด
เราก็ทำตามขอบอะ
area
อืม
ทำขอบ
แต่ว่าไม่ต้อง set intent อะไรอีกใช่ไหมคะ
ดูได้ดูได้ค่ะ
ตามที่เครื่องเซตเลย
ตั้งแผลแล้วก็
ใช่
ไอ้นี่จะไปจอดที่แผล
ไม่อันนี้
เนื้อแผลไม่ใช่ใช่ไหมตามขอบใช่ไหม
อันนี้จะเขาอยากเล่นอ่ะเขาอยากเล่นอ่ะ
เออตัวนี้แหละค่ะ
เราต้องบอกนะไม่รู้นะไม่
เขาอยากเล่นนะต่อคิวต่อคิว
ไม่ได้ตั้งใจเรียน ประมาณ3-4 นาที
ตอนนี้คือประมาณ4
4 นาที
นาที4 จุด
อืม
ใช่
ไม่เหมือน
แต่คือถ้าเซตแรกคนไข้ยังไม่ดีขึ้นสามารถสตาร์ททำเซตสองได้นะ
อืมแต่
คือ
มันต้องดีขึ้นทันทีเลยเหรอคะ
ว่าต้องบวกกันใช่ไหม
ไม่เกิน
โดยอันนี้เขาอ่ะ
ปกติแล้วอะปกติแล้วอะเขาจะใช้การทำอยู่ที่ประมาณสองเซตคนไข้จะดีขึ้น
ต่อเนื่องแบบว่า
อ๋อเพราะมันเป็นแบบ
ไม่ใช่ว่าต่อเนื่องหมาย
จุดเดียวกันนี่ใช่ไหม
เพราะส่วนใหญ่ใช้กับ
ใช่
trigger point ไหมเนาะมันก็เลยแบบ
อะสมมุติว่าตอนเนี้ยมันเหลืออยู่1 point ใช่ไหมจาก 4ใช่ปะเมื่อกี้
อืม
อ่า
พอมันหมดมันจะเด้งไปหน้าจอแรกที่เราตั้งค่า แล้วก็กดสตาร์ทก็ทำเซตสอง
สตาร์ทใหม่ สแกนใหม่อีกไหมหรือว่า
ซ้ำได้
สามารถไม่ต้องสแกน
จุดเดิม
จอได้
จ่อ
ซ้ำได้
เลย
ได้เลยเพราะว่าเรา
ว่างั้น
เพราะมันเซตสอง
สแกนปูพื้นไปรอบแรกแล้ว
เราควรทำไม่เกินกี่รอบคะหรือว่าทั้งหมด
จุดเราก็จะเหลือสิ
หรือว่า
ก็คือไม่ควรเกิน
ส่วนมาก
นับจุดได้เลย
สามครั้ง
เนี่ยเขาจะทำไม่เกิน3รอบกัน คือรอบที่2คนไข้จะดีขึ้นแล้ว
แต่
เดี๋ยวเอาให้ดีขึ้นเลยนะ
ดีเลย
จริงไหม
ถ้างั้นนะ
ดีเลย
จริงไหม
ทันที
คนไข้เนี่ยคือ pain scale เขาเลเซอร์ทุกตัว คนไข้จะ pain scale ลดลง 20-50% อยู่แล้ว ครั้งแรกที่รักษา แล้วแต่ pathology ของโรค
อืม
เนาะ
จะวางไว้นานไหมเนี่ย
แต่พวกแบบ
เขาอยากยิงอันนี้ยิงให้หน่อยสิ
พี่จะเอาให้หายเลย
อ่ะได้เลย
เดี๋ยวให้พี่ครบสองรอบก่อนถึงจะได้หาย
เอาไปเล่น สองรอบเลยเหรอ
อ่ะสังเกตไหมว่ามันตัดแล้วมันเด้งมาหน้า
หมดเวลา
เขาบอกว่าทำ
จอนี้
อ๋อ
สองคนพร้อมกันได้เนี่ยลองตั้งเตียงนี้แบบ
พอเด้งมา
หลังนะคะหลัง
เออมาตั้งเตียงนี้ได้ไหมเขาอยากลองเขา
พอเด้งมาเสร็จปุ๊บ โอจะทำอีกรอบหนึ่งนะ
เจียวจ้าวเจียวจ้าวมาก
ค่ะแล้วเราก็สตาร์ทอีกรอบเลย
กดสตาร์ทเลย โอก็จะมาเจาะตรงนี้
ก็คือสี่
เราจุดเดิมสามจุดนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เจาะ
แว่นมาส่ง
จริงๆต้องสาม
เออนั่นดิ
ไม่ต้องสแกนหรอก
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องสแกนแล้ว
ไม่เป็นไร
ให้สะสมไปพลังงาน
มันจะเกินมันไม่ได้สแกนก็ไม่เป็นไร เอาแค่ว่า เอาจุดที่คนไข้ปวดเนี่ยให้มันดีขึ้น
เราก็ อ่า ครบจุดก็พอ
อยากลองอ่ะเฟิร์สเซตให้พี่หน่อยสิ ตรงนี้ตรงนี้
พี่โอจอตรงไหนอะ
ถ้าปวดตรงนั้นก็ลองเอาหัวใหญ่ ลองเล่นหัวใหญ่
เออเออได้ไหม
ไปพร้อมกันเลยหัวใหญ่ว่าแต่ต้องอย่าเพิ่งสตาร์ทอีกตัวหนึ่งละค่ะ ที่ว่าทำพร้อมกันได้
ถ้าทำพร้อมกันน่ะควรที่จะตั้งหัวนี้ก่อน
เราหยุดก่อนได้ไหม
อ๋อ
เพราะหัวนี้เป็นตัวที่เราไม่ได้จับถูกปะ เราจะต้องตั้งให้มันได้ position ของมันก่อน เราค่อยมา หัวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่เขาเรื่อง คำนวณหรือเปล่า ไม่รู้ พี่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องการคำนวณ
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง
แกสงสัยว่ามันแค่มันได้4
เพราะว่า
แต่กลัวมันไม่ลึกพอ
เซนแล้วมันลึกไปกว่านั้นน่ะอ่า
นั่นแหละคือแต่
กลัวแบบไม่ถึง
ตามหลักการจริงๆ ถ้าตามที่เราเรียนมาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีการคำนวณว่ามันจะถึง target ไหมถูกไหมคะ
อืม
มันจะดูที่ว่าโรค
อืม
อินเทน
เนี้ย มันต้องจูน
พลังงานจูน
ปรับอินเทน
รวมเท่าไหร่ ใช่ มันจะไม่ได้
พลังงานรวม
การคำนวณทุกอย่างมันจะไม่ได้ดูว่า
มันเป็นพื้นที่
ขนาดนั้นไม่
มันถึง target
ลึก
ได้เป๊ะ
เราหรือเปล่า
อืม
มันจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น การคำนวณเลเซอร์นะ
แล้วแต่ absorb แหละว่า
ใช่ การจะ absorb ถึงไม่ absorb ถึงอ่ะ
แต่ แต่อันนี้ก็จ่ออยู่แล้วไง
มันก็ขึ้นอยู่
ก็ไม่เราไม่ได้ move อยู่แล้วมันก็
ใช่ มันก็จะถึง target
น่าจะไม่ได้ไป
พลังงาน
มัน
ไหนอ่ะ
สะสมมันก็น่าจะอยู่ตรงนั้น
ก็จะได้อยู่แล้ว
ไม่คือกำลังคิดว่าถ้าสมมติว่าคนไข้อ้วน ไขมันเยอะใช่ไหมคะ
อืม
มันก็จะไปถึงกว่าจะไปถึงตรง muscle อ่ะมันอาจจะไปถึงแค่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สับคิว
ผ่านชั้นไข
เรา
เออ
มันก่อน
ก็ต้องทำ
เออมันอยู่
ทำซ้ำอย่างเงี้ยเหรอคะ
หลายๆเราก็ทำซ้ำใช่
แล้วตัว ความร้อนมันก็จะไปสะสมอยู่ที่
ไขมันอุ่นเลย
ก็
ไขมันใช่ไหม
เข้าใจอยู่แบบว่า
เราก็ต้องทำซ้ำ
เฮ้ย ไขมันจะได้ละลาย
แล้วเรา
ถ้ามัน
ไง
ต้องทำ
ไม่ถึง
มันจะละลาย
ซ้ำแค่ไหนแล้ว
มัน
ไหมก็
มันจะดู
ละลายพี่โม
ละลาย
ยาก
แล้วไขมันคือดูดซับความร้อน มากกว่า โอเคค่ะ
เออหมายถึง
มันเดี๋ยวไม่มันเรียงจากกระดูก
จริงๆอ่ะมันจะไปสะสมความร้อนได้ที่ไหนมากสุด
กระดูก
แล้วแต่ขึ้น
น้ำป่ะ
ไม่ถ้าอย่าง short wave มันก็สะสมอย่างหนึ่งอัลตราซาวด์มันก็สะสม
ใช่
ปีสองอาจจะไม่ได้แล้วอ่ะ
อีกทีหนึ่งเออปีสองไง
สาวโบน เออจำไม่ได้ละ
เขาเรียนเปล่าไม่รู้นะ
ไปไล่มา
ใช่ไหม
ถามเฟิร์สเลยจบ
บน
ใหม่
Short wave อ่ะ
เออเฟิร์สจบใหม่อ่ะ
มันสะสมในกระดูกมากสุดแล้วก็เป็นไขมันแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อค่ะ
ใช่ น้ำน้อยมากกว่าน้ำมากอะไรพวกนั้นอ่ะ
อะไรประมาณนั้นอ่ะ เออนั่นแหละลืมแล้วอะ
เอ้ย keyword ต้องได้นะเนี่ยเก็บต่อ
ถ้าอยากหยุดทันทีก็กดที่หัวเลยใช่ไหมคะสมมติว่าเอ้ยจะหยุดแล้ว
ใช่ค่ะก็กดตรงนี้เหมือนเดิมใช่
จำเลย
คกเคกคกเคก
เขาจำได้ short wave อะ
กด pause ก็ pause เนี่ย pause เนี่ยคือ pause แล้วแต่ถ้าไม่
เพราะว่าความร้อน
pause ก็กดต่อ
ไปต่อ
อ๋อ เลยให้ใช้ที่จอย
เออไม่แล้วถ้าเราปวดจอยอย่างเงี้ยเรา
เขาอยากจ่อเข่าจังเลยอ่ะไปหาเปลี่ยนกางเกงก่อนดีกว่า
ทำที่จอยได้ใช่ไหม ได้ได้